เทศบาลตำบลวิชิต จัดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสธ ประจำปีงบประมาณ 2567 สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา เทศบาลตำบลวิชิต ได้มีการจัดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสธ ประจำปีงบประมาณ 2567 สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีนายวิเศษ สบายจิต รองนายกเทศมนตรีตำบลวิชิต เป็นประธานในพิธีเปิด มีนายสิริชัย ปานะรักษ์ รองปลัดเทศบาลตำบลวิชิต กล่าวรายงาน พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนในเขตพื้นที่ตำบลวิชิต หัวหน้าส่วนราชการ และนักเรียนเข้าร่วม ณ ห้องประชุมระแงงชั้น 3 สำนักงานเทศบาลตำบลวิชิต สำหรับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสธ ประจำปีงบประมาณ 2567 สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นการอบรมให้ความรู้ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้แก่นักเรียนในพื้นที่ตำบลวิชิต โดยได้รับเกียรติจากนายชาติชาย กุศลามัต ข้าราชการบำนาญ บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นภูเก็ตในด้านต่างๆ สาธิตการทำขนมอั้งกู๊ โดยนางสมใจ ภูวรัตน์ และสาธิตการทำขนมอาโป้ง โดยนางอุบลการ แซ่ตั้ง เพื่อให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ได้มีความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น นำความรู้ที่ได้มาต่อยอดเป็นอาชีพเสริม และเสริมสร้างให้เยาวชนร่วมกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป